สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาตอบคำถามกันนะครับ ในหัวข้อแฟนเก่าเขาคิดยังไงกับเรา แฟนเก่าคิดยังไงกับเรา เรามีห้อยท้ายไว้ว่า รักเราไหมอ่าแฟนเก่าเขาคิดยังไง และเขารักเราไหม โอเค เรามาดูอารมณ์กันว่า ความรู้สึกอารมณ์ของแฟนเก่า เขาเป็นอย่างไรอ่ามีความสัมพันธ์กับตัวเรา มีเขาเรียกมีเยื่อใยอะไรกับเราอีกไหม ไพ่เปิดมาเป็น Devil สองถ้วย The Moon ในความรู้สึกของเขาอ่ะ เขายังคิดถึงความสัมพันธ์เก่าก่อนที่เคยมีกันมา คิดถึงการพูดคุยอ่าสองถ้วยยังมีการเขาเรียกว่าคิดถึงสิ่งดีๆที่ทำร่วมกันมา อ่าคิดถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ คิดถึงกิจกรรมต่างๆที่เคยร่วมกันมา คิดถึงคำพูด คิดถึงการกระทำโอเคแหละ เขาอยากมาง้อเราสองถ้วย เขาอยากมาง้อเรา อยากจะเดินเข้ามาคุยกับเรา แต่ Devil Devil คือความสัมพันธ์เก่าก่อน มันยึดติดไว้นะ Devil คือความสัมผัสที่เขานึกถึงได้จากคุณอ่าคือความสัมผัสเนี่ยมันมีทั้งหมด หูตาจมูกลิ้นกายใจอ่าทุกอย่างเนี่ยมันซึมซับเข้าไปในตัวเขา เขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วโอเคอ่าแต่สิ่งที่เขาไม่โอเคกับคุณคือการที่เขาไปมีคนอื่น ถูกต้องไหมอ่าแต่ในความรู้สึกของเขาอะคุณก็เหมือนสิ่งเก่าที่มีแต่เรื่องดีๆที่ยังนึกถึงอยู่สองถ้วยคืออยากกลับไปคุยด้วย แต่ The Moon มาประกบสองถ้วยคือฝันไปเถอะ The Moon คือไม่ได้ดังหวัง พึ่งพาอะไรไม่ได้อ่าเพราะฉะนั้นถ้าไพ่ The Moon มา เราหวังอะไรไว้หมดหวัง เพราะฉะนั้นสองถ้วยขึ้นกับ The Moon คืออยากจะของ้อแต่ก็หมดหวังแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วง้อไม่ได้ ไปไม่ได้นะ The Moon ขึ้นคู่กับอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอยู่หน้าไพ่หรืออยู่หลังไพ่เป็นความหวังที่หวังอะไรไม่ได้เออสิ้นหวังหมดหวัง หมดกำลังใจนะนะ The Moon นะสองถ้วยเขาอยากกลับมาคุยด้วย เขาคิดยังไงกับเราเขาอยากมาง้อมาขอคืนดี อยากมาอยู่ใต้อานัตของเรา อแต่ The Moon คือเขาเข้าใจว่าตัวเขาอะ หมดหวังแล้วแหละไม่สามารถกลับมาคืนดีกับคุณได้ละ เพราะอะไรใต้ไพ่มันเป็น The Tower ใต้สำรับเป็น The Power เป็น The Tower คือ มันจบแล้วมันพังทลายมันจบมันสูญสิ้นคุณไปเริ่มต้นใหม่เถอะ อ่าปราสาทแห่งนี้ได้พังทลายไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วอืมปราสาททรายไม่เหลืออะไรเลยคลื่นมาทีเดียวตุ้มพัง ตัวเองทำตัวเองแล้วเรียบร้อย ทีนี้เรามาดู The Moon กันไพ่ผมขยาย The Moon The Moon เป็นราชาเหรียญ เพราะฉะนั้น ไอ้หมดหวังเนี่ย คือเขาหวังที่จะ กลับมาเป็นเขาเรียกว่า กลับมาเป็นราชาเหมือนเดิมเออกลับมาฟู่ฟ้าถ้าคือหวังว่าถ้ามาอยู่กับคุณแล้วเขาจะฟู่ฟ้าเหมือนเดิมเออราชาเหรียญไงมีสตุ้งสตัง ไม่ต้องทำอะไรละสบายเออเขาคิดอย่างนี้ถ้าว่าถ้ากลับมาอยู่กับคุณนะเขาจะสุขสบายเหมือนเดิมมีเงินใช้นะ ส่วนต่อไปผมมาดูขยายเดวิล ความสัมพันธ์เนี้ย อืม จะกลับคืนมาเป็นหนที่สาม ใช่ไหม คือความสัมพันธ์มันเป็นมีมือที่สามไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วอยากจะกลับมาดูแลเหมือนเดิมเหมือนครั้งในอดีตมันไม่ได้แล้วล่ะ เออเพราะสามไม้เท้ามันมีเป็นเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้น ถ้าจะกลับมา เดวิล ก็จะกลับมาดูแลเหมือนเดิม มันไม่ได้แล้วอะสามไม้มันขึ้นมาเนี่ย มันเป็นลักษณะ ของเรื่องความสัมพันธ์ที่สามแล้วอะ อืมถ้าถ้าถ้า ถ้าแฟนคุณไม่มีคนอื่นแสดงว่าคุณกำลังจะมีคนอื่น เออเพราะฉะนั้น จบสิ้นความ ถ้าจะกลับมาคืนดีไม่มีทาง โอเคเพราะว่ายังไงใต้สำรับก็เป็น The Tower เรามาดู อิทธิพล อ่าอิทธิพลของ Devil สองถ้วย The Moon ก็คืออิทธิพลที่มีต่อความรู้สึกของเขาเป็นภาคขยาย เบื้องบน คำว่าเบื้องบนคือสิ่งที่มันมีอิทธิพลที่เรามองไม่เห็น เป็นสิบดาบ กับ High Priestess เห็นไหมเรื่องยังไงเรื่องมือที่สามยังมีเกี่ยวข้องเข้ามา สิบดาบคือจบและเรื่องเรารักเก่าในอดีตจบไปแล้วอ่าเพราะฉะนั้น Devil กับสองถ้วย Devil กับสองถ้วยขยายเป็นสิบดาบเพราะฉะนั้นจบแล้วนะมันไม่สามารถมาคุยมารื้อฟื้น สิ่งต่างๆได้อีกสองถ้วยกับ The Moon สิ่งที่ไม่ให้อภัยที่เขากลับมาง้อคุณแล้วคุณไม่ให้คือเรื่องของ บุคคลที่สามอ่าคุณไปมีคนอื่นแล้วนี่แล้วคุณจะมาอะไรกับฉัน High Priestess พูดอย่างนี้อืม เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะมาทำอะไรฉันไม่ยืนฉันไม่ ไม่คืนดี <laughs> เพราะว่า High Priestess ขึ้นขึ้นคู่กับสิบดาบคือมัน มันจบเพราะเธอไปมีความสัมพันธ์อื่น นะความไว้เนื้อเชื่อใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นแฟนเก่าถึงจะกลับมายังไงคุณก็ไม่เปิดทางให้เขาละอ่ามันจบแล้วเพียงแต่ว่าคุณแค่อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาเป็นไปยังไง สิ่งที่มีอิทธิพลเหนือสุดคือสิบดาบกับ High Priestess นะเรารู้ปัญหารู้อะไรว่ามันมันมีตัวเนี้ยคุมอยู่อืม มันมีทั้งการจบฉันจบกับเธอแล้วเพราะเธอไปมีคนอื่นนี่แหละสิ่งเนี้ยที่มันคุมความรู้สึกของเขาอยู่ เรามาดูเบื้องลึกในจิตใจเป็นรากของความรู้สึกเบื้องลึกเบื้องล่างเป็นรากของความรู้สึก Devil กับสองถ้วยรากคืออะไร จะกลับมาขอโอกาส อ่าเขาจะมาขอโอกาสคุณอ่าแต่คุณให้หรือไม่ให้มันอยู่ที่คุณนะแต่สามไม้มันขึ้นมาประกบ Devil แล้วฮะ มันไม่มีโอกาสอืมสามไม้คือเรื่องของบุคคลที่สามมือที่สามเรียบร้อยมันไม่มีโอกาสถึงถึง Devil กับสองถ้วยนะมีความต้องการอยากจะมาคุยนะอยากจะมาขอโอกาส Judgment พูดมาเลยว่าจะมาขอโอกาส แต่มันไม่น่าได้ละ Tower มันคุมอยู่ทั้งหมดละ ต่อไปสองถ้วยกับ The Moon นี่ไงสามเหรียญ ก็เป็นเรื่องของมือที่สามเหมือนกันสามเหรียญสามไม้มันมันมาประกบเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องคือมือที่สามความสัมพันธ์ที่สามมาเกี่ยวข้อง เออถึงจะมีโอกาสยังไงมันก็ไม่ได้แล้วอะเพราะว่ามีคนอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้น Devil สองถ้วย The Moon มันเป็นถึงความรู้สึกของเขาว่าเขาคิดยังไงอ่ะก็สรุปโดย โดยไพ่นะที่ครอบคลุมนะเขาจะเขาจะกลับมาคืนดี แต่มันไม่ได้โอกาสนั้นเพราะสิ่งที่ผ่านมามันได้จบแล้ว เรื่องราวมันจบลงไปแล้วเพียงแต่คุณแค่อยากรู้ความเป็นไปว่าเขาคิดยังไง แต่คุณก็รู้แล้วนะว่าเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณสาเหตุที่อยากกลับมาเลยก็คือราชาเหรียญ นะราชาเหรียญคือเขาอยากกลับไปสุขสบายเหมือนเดิมเขามีความรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วว่า มันสุขสบายทุกอย่างมันดีทุกอย่างอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าจะรู้สึกตัวก็สายเสียแล้ว นะ โอเคมีอะไรอีกไหมเอ่ย โอเคน่าจะครอบคลุมหมดแล้วล่ะเพราะใต้ไพ่เป็น Tower มันแตกหักมัน เรียบร้อยไปแล้วนะ โอเค เพราะฉะนั้นแฟนเก่าคิดยังไงกับเรารักเราไหม รัก เขาคิดยังไงรู้ไปแล้วนะกลับมาคืนดีนะรักเราไหมตอบว่ารักสาเหตุที่รักคือราชาเหรียญอ่าอย่างที่บอกไปราชาเหรียญ รักเพราะว่าอยากจะกลับมาสุขสบายเหมือนเดิม อยากจะมาขอโอกาสอยากจะมาจอยร่วมกันอีกครั้งหนึ่งแต่ โอกาสเนี้ยมันไม่ได้เพราะว่าสิบดาบ High Priestess มันเป็นความรู้สึก ของมันคุมหมดแล้วว่าความรู้สึกนี้คือมันมีมีชนักปักหลังมีรอยแผลเป็นอันเบลเลอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแผลเป็นเนี้ย มันมองทีไรมันก็เจ็บปวดทุกที โอเค จบแล้วนะ แฟนเก่าคิดยังไงกับเรารักเราไหม สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค จบแล้วนะครับ